ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในช่อง GameHub นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปที่2แล้วที่มาเปิดหน้านะครับ ก็ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเป็นอะไรวะต้องจะบีบจมูกตลอดนะพอดีจมูกแบนนะ <laughs> เอามาแล้วกันนะก็วันนี้พอดี ผมได้สั่งติด Wi-Fi 3BB ไปฮะ แล้วตอนนี้มันก็มาติดแล้วแล้ว คือไม่รู้จะทำอะไรอะไม่รู้จะทำคลิปอะไรครับก็เลยมารีวิวซะเลยครับ ก็ ช่างที่จริงช่างเขามาติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับ แต่ว่า ยังไงดี เขาว่ายังไงดีมาอีกแล้วก็คือผม พอเน็ตมันมาติดปุ๊บผมก็แบบโหลดแต่เกมอย่างเดียวครับ ก็ทีนี้ส่วนแพ็กเกจที่ผมสมัครเนาะแป๊บนึงแพ็กเกจที่ผมสมัครนะครับ ก็มันเป็นแพ็กเกจ7เฮ้ย คุณทำไมต้องตกใจด้วยวะเป็นแพ็กเกจ690 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ690 บาทแต่แบบเป็นมีซิมด้วยนะครับ เป็น 1,000/300 เมก 1,000 เมกทับ300 เมกกูมองไปทางไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ ก็นั่นแหละครับ 1,000/300 เมกเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูผมพอดีผมจะเอาซิม dtac มาแบบ คือถ้าเวลาผมออกไปไหนข้างนอกผมไม่ค่อยจะออกไปอยู่แล้วไงผมก็เลยเอาวันนี้มาพร้อมกับเน็ต10 เมก เอ้ย10 เมกอะไร10 กิกอย่างน้อยเดือนหนึ่งผมไม่น่าใช้หมดอะเพราะผมไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก โอเคฮะ นี่คือกล่อง 3BB ไม่ใช่กล่องอยู่นี่ ส่วนอันนี้ก็ยาที่ผมโรคที่ผมเป็นนะ เป็นโรคเยอะซะเหลือเกินฮะนี่กล่อง 3BB ฮะ มันเป็นกล่องของหัวเว่ย คือผมไม่รู้จะตั้งตรงไหนดีอะตอนแรกผมกะจะติดผนังฮะแต่สายแลนที่เขาให้มามันเป็นเมตรเดียวครับที่เขาแถมให้มาส่วนนี้ก็กล่อง 3BB หวังว่ามันคงจะไม่เห็นชื่อนะเห็นชื่อเห็นอะไรพวกนี้ปิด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 ไม่ได้ ไม่ได้ปิดให้หมดนะปิดให้หมดไม่ใช่ละ นี่ฮะมันเป็นกล่องนี่มัน ขี้เกียจเอาออกมา มันเป็นกล่องรับประกันนะไม่ใช่รับประกันคือมันเอาไว้รับประกันตัวเครื่องก็ต้องเก็บไว้ดีนะใครจะติด 3BB อ่ะ นี่เดี๋ยว นี่ฮะตอนแรกช่างเขา เดี๋ยวผมไปดูสายคือข้างบนนี่ของผมมันแตกฮะมันก็เลยเอาลงมาง่าย เนี่ยทุกคน ดูสายช่างเขาโยงมาให้จากทางในครัวนะครับ คือช่างเขาก็หาทางเดินให้จนได้พอดี คือผมบ้านผมมันก็มีรูเยอะแหละ แต่เนี่ยช่างเขาเดินสายเก็บแบบเนียนกิ๊บจังหวะนี้ เดี๋ยวผมพาออกไปข้างนอกฮะ โอเคฮะทุกคน เนี่ยข้างนอกที่ผมออกมาคือตอนแรกผมไม่รู้ว่า ช่างเขาเนี่ยสายเขาโยงมาติดกับคือสายเขาโยงมาติดกับไอ้เนี่ยครับ แล้วก็ต่อลากติดขึ้นไป ตรงนู้นช่างเขาก็ทำอะไรให้เรียบร้อย เนี่ย ลากติดเข้าไป คือบอกเลยว่าเนี่ยสายตรงกับสายไฟ คือ คือผมจะพูดไงดีวะคือไอ้สายที่ต่อเนี่ยมันจะมีกล่องเป็นกล่องที่มันมีสายคู่อ่ะกล่องแล้วกูทำรูปอะไรเนี่ยทำรูปคนดูเดี๋ยวเข้าใจไหมวะคือมันจะต่อจากทางที่เป็นกล่องสายคู่สีดำของ 3BB มานะครับ ก็ซึ่งเสียงรถผ่านเนี่ยฮะ เนี่ยเสียงรถผ่าน เนี่ยละเวลาผมเล่นเกมเสียงรถผ่านมันก็จะอยู่มันก็จะเข้าประมาณแล้วดังชิบหายวายวอด ก็ผมพูดยังไงนะคือมันจะเป็นกล่องมันไม่รู้กล่องมันเรียกกล่องอะไรเรียกกล่องโหนดไหมไม่ใช่ดิกล่องโหนดมันอีกแบบหนึ่ง แต่เนี่ยมันต่อมาคือ เรื่องบังเอิญก็คือกล่อง 3BB มันอยู่ไม่ไกลเว้ยคือมันอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ6นับจากเสาต้นนั้นอ่ะไอ้ที่มีอะไรกลมๆอ่ะจนไปถึงน่ะ คือประมาณ 6-7 ต้นห่างกันประมาณเนี้ย แล้วสายที่เหลือเหลือบานเลยครับไม่รู้อยู่ไหนละ โอเคทุกคนนะ ก็เมื่อกี้ผมไปหาสายมาเว้ยเราหาไม่เจอครับ หาสายที่เหลือมันหาไม่เจอ ก็นั่นแหละเอาเป็นว่า คือกล่องมันอยู่ไม่ไกลผมก็เลยเหลือสายเยอะมากครับจากตรงเสาผมก็ไม่รู้มันใช้เสาสายนี่เหมือนกันไหมนะ แต่ว่าคืออีกเรื่องนึงก็คือ ช่าง คือพูดจาดีมากอะไรดีมากนะฮะก็ มาถึงจะมาไม่ตรงตามเวลานิดหน่อยก็เถอะแต่มันก็ถือว่าตรงตามเวลานะครับ คือผมไปสมัครผมสมัครผ่านเว็บแต่ผมจะค่อยเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะถ้าใครอยากทำ ผมสมัครผ่านเว็บเว้ย แล้วพอกดใส่เบอร์ใส่อะไรไปมันก็จะมีเซลล์ติดต่อมาอันนี้เซลล์เป็นผู้หญิงก็ผมใส่เบอร์แม่ผมนะ คือเซลล์ก็ ที่เซลล์ที่ติดต่อมาก็พูดจาดีอะไรก็ตอบตลอดนะแต่บางครั้งเขาก็ไม่ว่างนะครับ ก็จะมีบางครั้งที่ทักไปแล้วเขาไม่ได้ตอบนะ แต่ว่าเซลล์ก็พูดจาดีพนักงานก็พูดจาดีฮะ พอตอน ส่งเฮ้ยพอตอนจ่ายเงินเสร็จแล้วมัน คือผมไปจ่ายที่เซเว่น 3BB เขาให้จ่ายเงินก่อนนะครับ จ่ายผ่านธนาคารเลยก็ได้มั้งสแกนแล้วจ่ายผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แม่ผมไปจ่ายที่เซเว่น นั่นแหละพอจ่ายเสร็จมันก็จะมีข้อความอะไรมาทางไอ้นู่นอะทางข้อความทางข้อความของเบอร์เราอะพอเราจ่ายเงินเสร็จมันก็จะมีไอ้นู่นเด้งเข้ามาให้ทางเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ เบอร์โทรศัพท์ของที่เราสมัครไปอะนั่นแหละมันจะเด้งข้อความมาว่าถึงวันไหนช่างจะมาติดตั้งซึ่งผมสั่งติดตั้งสมัครวันที่12นะครับแต่ว่า คือไอ้ข้อความที่มันบอกว่าติดตั้งเสร็จ ช่างจะมาติดตั้งวันที่24 12 วันนะเวลาทั้งหมดผมก็ นี่จ่ายตังค์ไปแล้วที่ต้องรอขนาดนี้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างโคตรมาตรงเวลาอยู่ แต่ว่า คือช่างเขานัดประมาณบ่ายฮะแต่ช่างก็มาประมาณบ่ายสามก็บ่ายสามถึงบ่ายสี่ก็ไม่นานนะครับนี่ผมมาละมองอะไรวะเนี่ยแบบจึ๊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 บเนี่ย <laughs> ก็แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าวิธีสมัครให้ดูถ้าใครอยากสมัครแบบง่ายๆแบบไม่อยากไปอะไรนู่นน่ะแต่สมัครผ่านเซลล์มันอาจจะนานกว่าไปที่ศูนย์แบบไปอะไรแบบนี้หน่อยนะ นี่ฮะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องกดเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปสมัครผ่านในเน็ตได้เลยครับ เนี่ยกดพิมพ์ไปว่า 3BB นี่ฮะทุกคนโอเคกล้องผมมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ผมขี้เกียจถ่ายในคอมอะเนี่ยพอเขียน 3bb fiber ก็ มันจะขึ้นมา นี่น่าจะเว็บแรกนี่เลยแหละนี่ฮะ เขาก็จะให้กรอกชื่อนามสกุล ใช้ชื่อนามสกุลแม่ก็ได้แต่ต้องไปถามแม่ก่อนนะครับแล้วก็เบอร์มือถือแม่อะไรแบบนี้ถ้าไม่อยากคุยเองแล้วก็จังหวัด น่าจะจังหวัดเนี่ยแหละแล้วเซลล์ในจังหวัดนั้นน่าจะโทรมามั้งผมก็ไม่รู้อะ เนี่ยน่าแค่นี้แหละครับก็รอเซลล์ติดต่อมาส่งไปสักรอบสองรอบก็ได้รอบแรกผมส่งไปแล้วเซลล์ไม่มา แล้วเซลล์ไม่ติดต่อมาแล้วผมส่งรอบสองแล้วเซลล์ก็ตืดมาเลย ฮะเนี่ยส่วนอันนี้ที่ผมสมัครครับนี่ เน็ตบ้าน1กิกทับ300เมกเดี๋ยวผมเอาที่ซิมมาให้ดู เนี่ยมันก็จะมีซิมมาด้วยคือ10กิกผมใช้ไม่หมดอยู่แล้วเพราะผมไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่เนี่ยขอปิดเบอร์เอ้ยเดี๋ยวเห็นเบอร์ยังวะช่างมันแล้วกันฮะนี่เท่านี้แหละ ที่มันมีมาก็อยู่เท่านี้แหละครับส่วนเดี๋ยวผมเช็คเน็ตให้ดูนะฮะ เน็ตผมเช็คในนี้แล้วกัน speed test ครับนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่า ในคอมดิผมพูดในโทรศัพท์หรือเปล่าเมื่อกี้ เนี่ย เริ่ม test กันเลยดีกว่าฮะคือมันวิ่งไม่เต็มหรอกครับคือผมลอง test หลายรอบแล้ว คือมันวิ่งแค่900อุ้ย950ออกก็อยู่เท่านี้ <laughs> คือมันวิ่ง940เนี่ยมันวิ่งไม่เต็มหรอกฮะ คือมันน่าจะอยู่ที่คอมผมกับสายด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุปกรณ์คอมไอ PC ผมไอเครื่องเนี่ย ไอเครื่องเนี่ยกับสายไม่น่าสายน่าจะวิ่งเต็มอยู่แล้วนี่ก็มาดูว่าเน็ตดาวน์โหลดเมื่อกี้945เมกฮะ อัพโหลด300อย่างที่มันบอกครับ นี่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยจนถึง300นี่โอ้ยตกมาแล้วไม่นะเพื่อน อย่าตกนะเพื่อน ติดไป300อย่างที่มันบอกสิ อยู่เท่านี้ครับ200ถึง300ส่วนไอ้นี่ก็ มันคืออะไรความเสถียรของเน็ตอะผมก็ไม่รู้อะ นี่ครับ เรียบร้อยละเดี๋ยวลองไปเข้าเว็บอื่นต่อนะครับยังมี นี่ฮะกดเริ่มทดสอบไปครับนี่เว็บของ True นะ จะขึ้นมาขนาดไหนฮะ ก็น่าจะขึ้นมา900เหมือนเดิมครับนี่ หนึ่งขึ้น900เหมือนเดิม930 940เหมือนเดิมครับในคอมก็ได้ประมาณนี้แหละ ก็น่าจะอยู่ที่ PC ผมด้วยที่มันวิ่งไม่ถึง1,000 เมกนะครับ นี่แล้วก็เน็ตอัพโหลดก็น่าจะ300เหมือนเดิมผมก็ไม่รู้อะเน็ตอัพโหลดวิ่งเกินมาหน่อยฮะ แต่ทำไมเน็ตดาวน์โหลดมันไม่วิ่งเกินมามั่งวะ <laughs> ส่วนไอ้นี่ความเสถียรของเน็ตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อุ้ยตรงเด้เลยวะสุดยอดเลยถ้ามันใช่จริงนี่ผมคงไม่มี ping อะ เนี่ยเรียบร้อยเราขอ test อีกสักเว็บ TOT Speed Test ด้วยแล้วกัน เอ้ยมี 3BB Speed Test ด้วยด้วยวะเมื่อกี้ อ้าวไม่ปลอดภัย วัด ไม่ปลอดภัยแล้วเข้าไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไม่ปลอดภัยนี่หรือ 3BB มันไม่เข้าวะ ต่อไปของ 3BB เองนะ เว็บของ 3BB เองเรามาดูกันนะว่าจะได้เท่าไหร่ผมไม่เคยกดเข้าเลยนะเว้ย เจ้าเว็บ 3BB เองก็วิ่ง900ฮะ940น่าจะไม่ถึง เดี๋ยว <coughs> เว็บของมันเอง <coughs> เสือกวิ่งไม่ถึง อะไรวะเนี่ย ไอเลยผม930ได้น้อยกว่าของทุกอันที่โอ้โหเน็ตอัพโหลดพุ่ง400เลยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมฮะ นี่กลับมา260แล้ว สรุปคือเว็บ test ของมันเองได้น้อยที่สุดเลยครับ เดี๋ยวเน็ตอัพโหลดมันตกไปยับยับแล้วนะเนี่ย What the fuck เดี๋ยวขอ test อีกรอบดิ ขออีกรอบครับขออีกรอบ <laughs> อะไรวะ คือทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้โอ้โห920เว็บ test ของมันเองดันได้น้อยกว่าไอ้เว็บที่เป็นของเว็บอื่นของ True กับของไอ้ที่ speed test อะอยู่เท่านี้แหละมันไม่ไปไหนหรอกต่อไปเราไปดูในโทรศัพท์กันบ้างดีกว่านะครับ นี่ก็มันเป็น Wi-Fi ของในโทรศัพท์นะจากไอ้คอมที่มันปล่อยมานะครับไอ้คอมอะไรเครื่องเราเตอร์กล่องสัญญาณ Wi-Fi ที่มันปล่อยมานะมันก็มี5จิกกับ 2.4 จิกอะผมก็ไม่รู้มันเรียกอะไรแหละผมเรียกไป5ก็นั่นแหละครับคือมันปล่อยมาได้2อันนี้ครับ ซึ่ง Wi-Fi 5 นี่ก็มันจะปล่อยไปได้10เมตรนะครับแต่มันก็ น่าจะเกิน10อะเป็น 10-20 เมตรเลยที่ผมลองดูแล้วอะ20 เมตรยังได้เลย ส่วนไอ้ 3BB นี่ ประมาณ 40-50 เมตรอะแต่ว่าเขาบอกว่า30 เมตรนะน่าจะเป็นระดับมาตรฐานของมันแหละ เดี๋ยวเราลองไป test กันดีกว่าเราลอง test แบบ5จิกก่อนนะครับเว็บอื่นผมหาไม่เจอเว็บอื่นมันมีแต่100เมก100เมก อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันในวันนี้คือ Wi-Fi 5 จิกฮะความแรงก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับ อ้าว แล้วหายไปเลย What เดี๋ยว ทำไมอยู่ดีมันตกไปวะ ที่จริงผมเช็คเมื่อวานก็120อยู่ประมาณนี้แหละเมื่อกี้อยู่ดีหายหัวไปเฉยเลยครับเนี่ย120นี่คือ Wi-Fi 5 นะครับ ส่วนอัปโหลด อัปโหลดขึ้นสิอัปโหลดก็น่าจะขึ้นเป็น100เหมือนกันครับ อัปโหลดนี่เมื่อวานที่ผม test มันแรงกว่าดาวน์โหลดอีกนะ แต่ก็แน่มันขึ้นแรงกว่าดาวน์โหลดอีกนะ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้แล้วนี่คือ Wi-Fi 5 จิกนะ เดี๋ยวเรารอไอ้นู่นก่อน ดูรอ ping เน็ตก่อนมันใช่ ping บอกว่าไม่รู้ ความเสถียรแบบไม่ได้ต่อสายนะครับก็ อยู่ก็ประมาณนี้แหละนี่มันใช่ความเสถียรบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 2 นะครับนี่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 2 ให้ดูต่อหน้าต่อตาเลยครับเนี่ย 2.4 2.4 เริ่ม ได้ 2.4 จังหวะนี้ โอเค 2.4 นี่ก็วิ่งประมาณ 50 ถึง 60 55 เดี๋ยวมันช้ากว่าเมื่อวานพอตัวเลยนะเนี่ยไม่มันช้ากว่าเมื่อวานติดหนึ่ง โอเค นี่ก็วิ่งประมาณนี้แหละแต่เมื่อวานที่ผม test มันวิ่งได้60ไงฮะ เพิ่งกินข้าวมาเพิ่งตื่นด้วยครับ ก็เลยงัวเงียนิดหน่อย นี่เนี่ยส่วนเน็ตอัปโหลดก็ 40 50 เหมือนกัน 2.4 คือ Wi-Fi 2.4 กับ 5 นี้ต่างกันประมาณเกือบ 3 เท่าเลยนะ แต่ก็ได้อยู่แหละ นี่ลองรอให้มันเสร็จครับ คลิปนี้น่าจะยาวน่าดู ก็ผมน่าจะเป็นคลิปอัดหน้าจอที่ยาวที่สุดที่ผมแบบนี่มาแล้วแหละ นี่เรียบร้อยละ เท่านี้แหละ ก็คลิปรีวิวเน็ต 2 3bb Wi-Fi 3bb ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็คลิปอาจจะยาวนิดหน่อยนะ คือผมไม่รู้จะถ่ายไงนะถ่ายแบบนอกจอผมถ่ายไม่ค่อยเป็นก็นั่นแหละ ถ้ามีเรื่องอะไรผิดพลาดหรือแบบกล้องส่ายไปมาหรือกล้องไม่ชัดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันแล้วกันนะครับบายถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกัน